ผู้ใดฮู้แน่นี่เห็ดอีหยังนี่ กินได้บ่เห็ดนี่แหม ผู้ใดฮู้แน่ ได้หลายดอกอยู่นี่ เก็บมาให้หมู่ หมู่ว่ากินได้ หมู่ว่าเห็ด เพิ่นว่าเห็ดตีนแรดแหม จักมันแม่นบ่ เบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ กินได้บ่เยอะ มันคืองามแท้ นี่นะ โอ้ ได้หลายดอกอยู่พี่น้อง นี่ เห็ดอีหยังอีก เห็ดอันหนึ่ง แม่นเห็ดเบื่อบ่ เห็ดเบื่อหรือเห็ดกินได้ เห็ดแปลกๆ กินชาตินี้อาจฟื้นชาติหน้าก็ได้เด้อ <laughs> เห็นบ่ กินชาตินี้ฟื้นชาติหน้า
จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ อย่าลืมเด้อ ช่องตดทะลุฟ้าเด้อ กดติดตามให้มันทะลุฟ้าไปโลดเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ